มีเปื่อยน้ำใสไม่งอก
เอาน้ำขาว จ้ะแล้วก็เอาใส่ถุงอีกถุงนึงแต่เป็นลูกชิ้นล้วน
ห้าสิบขึ้นแล้วค่ะเพราะรุ่นเตี่ยถ้าตอนนี้ก็มาจากกรุงเทพมั่งนนท์มั่งค่ะมาเรื่อยๆเขาลูกเป็นลูกค้าเก่าๆจะมากลับมากันร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นตาเซ็งค่ะเตี่ยค่ะเขาจะรู้จักกันในนามลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นทำเอง
เหรอ ไม่มีขายใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ทำขาย
โอ้โหถ้าจะกินก็ต้องมากินที่ร้านอย่างเดียวเลย
ใช่ส่วนใหญ่เขาก็สั่งเป็นลูกชิ้นเนื้อเปื่อยเพราะว่าที่นี่จะเด่นเรื่องลูกชิ้น <laughs> นะคะปกติจะชามละสี่สิบค่ะถ้าพิเศษห้าสิบเกาเหลานี่ก็เริ่มห้าสิบถ้าพิเศษเป็นเจ็ดสิบนี่ห้าสิบบาทค่ะ
ถูกจังเลย
อยุธยานี้ก็น่าจะหกปีได้ร้านเดียวกันค่ะน้องชายค่ะน้องชายไปเปิด
แต่สูตรเดียวกันใช่ไหม
สูตรเดียวก่อนเดิมเขาอยู่ตรงหลังเขาเรียกว่าอะไรห้องกำกับแล้วเขาเพิ่งจะย้ายมาทางนี้ได้ประมาณสักสองสามปีตรงนั้นเขาเรียกอะไรของท่อร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นตาเซ็งค่ะอยู่ในตลาดบ้านแพ เปิดเจ็ดโมงครึ่งค่ะถึงสามโมงครึ่งบางทีก็เลยไปถึงสี่โมงเย็นทุกวันจะหยุดทุกวันพระถ้าเข้ามาในตลาดเสนาก็จะอยู่ทางขนส่งอ่าอยู่หลังอเมซอนค่ะอเมซอนคาเฟ่
จอดรถตลาดบ้านแพนอยุธยานะครับ มาผ่านซอยอเมซอนเดินทะลุเข้ามา
ตาเซ็งตาเซ็ง
มีเปื่อยน้ำใสไม่งอก
เอาน้ำขาว จ้ะแล้วก็เอาใส่ถุงอีกถุงนึงแต่เป็นลูกชิ้นล้วนก็ไม่เอาถั่วงอกเหมือนกันเส้นหมี่
คะน้าอะไรได้ไหมคะน้ำ
อ่ะได้ได้ได้
มีหมูกับเนื้อค่ะพอๆกันนะคะแล้วแต่คนชอบเมื่อก่อนจะเป็นเนื้ออย่างเดียวจะเพิ่มหมูทีหลังเสียค่ะเสียไปแล้วสิบกว่าปีได้แล้วค่ะ
ยังไง สิบกว่าปีแล้วเหรอ
ค่ะประมาณห้าสามหนูเป็นสะใภ้
อ๋อแฟนรับมา
ใช่ลูกชายเขารับ
เป็นลูกชายแล้วแล้วเป็นสะใภ้
ใช่
อันนี้เนื้อ อันนี้หมู
มีเป็นลูกชิ้นลวก
เออ
ขอโค้งน้ำแข็งโต๊ะสี่สดนะคะ
ทุกอย่างพิเศษ
เปิดเจ็ดโมงครึ่งค่ะ
ถึงกี่โมง
ถึงสามโมงครึ่งบางทีก็เลยไปถึงสี่โมงเย็นทุกวันจะหยุดทุกวันพระร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นตาเซ็งค่ะอยู่ในตลาดบ้านแพนค่ะอยู่มาทางขนส่งเสนาอยู่หลังอเมซอนคาเฟ่ค่ะ